ชาวราศีกรกฎทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราก็จะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศี ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในเรื่องของโชคลาภและความรักและในด้านของการเงินการทอง ชาวราศีกรกฎถ้าหากว่าท่านใดเกิดอยู่ในระหว่างวันที่ 15 ของเดือนกรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 15 ของเดือนสิงหาคม ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดเกิดอยู่ในระหว่างนี้ก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ แต่ถ้าหากว่าท่านใดไม่รู้หรือว่าไม่ทราบวันเดือนปีเกิดก็สามารถ เข้ามารับฟังได้ในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎ ในเรื่องของการงานนับว่าในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ ในเรื่องของการงานของท่านจะมีความสำเร็จต่างๆนานาท่านอยากได้งานอะไร ท่านเคยไปสมัครงานอะไรไว้ในช่วงนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการบางคนที่ว่างงานอยู่เป็นเดือนๆต่อจากนี้ไปพอเข้าสู่ในช่วงของเดือนมีนาคมท่านก็จะได้งานที่ท่านต้องการจะเป็นงานที่ดีทำแล้วจะมีชื่อเสียง งานของท่านนั้นจะมีคนให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นงานหลวงหรือว่าจะเป็นงานราช ก็ขอให้ท่านได้ตั้งอกตั้งใจในช่วงต่อไปนี้ในเรื่องของการงานชาวราศีกรกฎจะไม่เดือดร้อนอีกต่อไปในเรื่องของการงานก็จะมีเข้ามาหาท่าน ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบาชาวราศีกรกฎก็มีความ ที่เรียกว่ามีความมุ่งมานะธรรมท่านเป็นคนบุกเบิกอยู่แล้วในเรื่องการงานนั้นท่านจะไม่ท้อไม่ว่าจะเป็นงานขนาดไหนก็แล้วแต่ในเรื่องของการงานนั้นท่านจะมีความตั้งใจทำแล้วท่านก็จะทำให้มีความสำเร็จเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือจะเป็นงานส่วนรวมก็แล้วแต่ชาวราศีกรกฎนั้นยินดีทำทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการงาน งานที่ท่านทำนั้นโดยมากจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทำแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดังไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างหรือจะเป็นงานรับเหมาอะไรในเรื่องนี้แต่ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับในด้านของการค้าขายไม่ว่าจะขายทางหน้าร้านหรือท่านจะเปิดขายทางออนไลน์อันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะขายดิบขายดี จะมีออเดอร์เข้ามาจะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าและก็หน้าใหม่ให้การสนับสนุนท่าน งานของท่านนั้นก็จะมีการเจริญรุ่งเรืองและจะมีการเพิ่มเติมอีกมากมาย งานใหม่ๆก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ ในเรื่องของการงานนั้นถือว่ามีความโดดเด่นอย่างมากการงานที่ท่านทำนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้นจะทำให้ตัวของท่านนั้นมีความเจริญและมีความรุ่งเรืองต่อไปในเรื่องของการงานถือว่าจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านการทำมาหากินก็มีความรุ่งเรือง ทำให้ครอบครัวของท่านนั้นเจริญรุ่งเรืองและจะทำให้ตัวของท่านนั้น มีจิตใจที่เบิกบานเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมีนในช่วงของวันที่14นี้นั้นในเรื่องของการเงิน การเงินนั้นจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่านอยู่เสมอในเรื่องของการเงินการทองนั้นท่านจะไม่เดือดร้อน ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของเดือนมีนาคม ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองนั้นท่านอยากจะได้อะไรในช่วงนี้ก็จะย่อมได้ไม่ว่าจะเป็นของเล็ก หรือจะเป็นของใหญ่ของที่มีราคาแพงแค่ไหนท่านก็สามารถซื้อได้เพราะในเรื่องของการเงินการทองนั้นท่านไม่มีบกพร่อง ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกรกฎนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีการคบคนอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ท่านจะคบใคร ก็คบได้เพราะว่าในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานการเงินนั้นเปิดแล้วโชคลาภก็มีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ให้ท่านลองดูแต่ก็อย่าให้มากนักเราขอท้วงติงไว้ก่อนการที่เราจะเสี่ยงดวงนั้นก็ถือว่าเป็นการทดลองหรือว่ามีการเปิดดวงดวงที่ดีก็จะได้ดวงไม่ดีก็อาจจะไม่ได้เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับในเรื่องของดวงนี้ในช่วงนี้ก็พอมีบ้างแต่ก็อย่าให้มากนัก ถ้าหากว่าท่านอยากจะร่ำรวยหรือว่าอยากจะมีดวงที่ดีก็ให้ท่านขยันทำงานงานที่ท่านทำนั้นก็จะส่งผลให้ดวงของท่านดีจะมีโชคมีลาภและก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการเงินการทองในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ชาวราศีกรกฎก็จะไม่ด้อยน้อยกว่าใครๆในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีการเงินก็มีตามมาชาวราศีกรกฎนั้นจะอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของ เดือนมีนาคมนี้ในช่วงนี้ถือว่าโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆตามที่เราได้เอ่ยไปนั้น ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎต่อมาอีกช่วงหนึ่งในช่วงของวันที่ 16 นั้นจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกุม อันนี้จะทำให้ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎนั้นต้องระวังอยู่บ้าง ในเรื่องของการทำงานอันนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้างอาจจะมีการโยกย้ายหรือว่ามีการสับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับคนส่วนมากหรือว่าทำงานอยู่กับคนส่วนรวม อันนี้ก็จะทำให้ท่านนั้นต้องระวังให้ดีเพราะว่าอาจจะมีคนคอยอิจฉาหรือจะมีคนคอยชิงดีชิงเด่นจะทำให้ท่านนั้นต้องระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของการงานนั้นถ้าหากว่าเราทำงานส่วนรวมกันหลายคนอาจจะมีความคิดเห็นที่เรียกว่าไม่ตรงกันบางคนก็คิดไปอีกอย่างบางคนก็คิดไปอีกอย่างจึงทำให้ท่านต้องระวังไว้ในช่วงของวันที่ 16 ที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกุมอันนี้ถือให้ท่านต้องระวังไว้เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันอันนี้ท่านระวังเอาไว้สำหรับในเรื่องของการเงินถ้าหากว่ามีใครมาขอหยิบขอยืมอันนี้ท่านระวังไว้ให้ดีท่านให้ไปแล้วอาจจะไม่ได้คืนเพราะเวลาเขายิ้มนั้นก็ดีเวลาจะใช้เราบางทีเขาก็ไม่อยากใช้บางทีเขาหลบหน้าเราไม่อยากเจอหน้าเราอีกแต่หากเพราะฉะนั้นให้ท่านตัดไฟเสียแต่ต้นลมคือไม่ให้เขาหยิบขอยืมจะเป็นการดีในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการคบคนในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังอีกด้วยให้ท่านระวังไว้การคบคนนั้นเรารู้แต่เพียงหน้าไม่รู้ใจเขาบางคนก็ใจดีบางคนก็จิตใจไม่ตรงไม่คิดซื่อตรงกับเราเพราะฉะนั้นให้ท่านอย่าไว้ใจใครเป็นอันขาดในช่วงของเดือนมีนาในช่วงของกลางเดือนในช่วงที่ดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกุมนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกมานี้ย่อมจะเกิดขึ้นได้กับชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ในช่วงของเดือนมีนาสิ่งที่ดีๆก็ยังมีอยู่บ้างในช่วงของวันที่ 28 อันนี้จะถือว่าดีหน่อย จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีสิงห์จึงทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นในช่วงนี้จะลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบตัวหรือว่าสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าจะกลับมาดีอีกครั้งในช่วงของวันที่ 28 ที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีสิงห์นั้นในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินการทองในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน งานเก่าๆที่ท่านทำก็ถือว่าจะเป็นงานที่ดีจะสานและก็จะต่อยอดได้อีก ในช่วงนี้ก็ให้ท่านทำไปเรื่อยๆและจะมีงานเข้ามาเสริมอีกถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องเขาก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านก็จะเหน็ดเหนื่อยหน่อย <coughs> ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ในช่วงที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีสิงห์นั้นในเรื่องของการงานก็ถือว่าจะมีงานเสริมเข้ามาอยู่เรื่อยๆท่านจะมีงานเข้ามารอเรา ดีกว่าเรารองานถ้าหากว่าเรา รองานก็แสดงว่างานไม่มีแต่นี่งานมารอเราถือว่าเรามีงานมากมายในช่วงนี้ก็ถือว่าการเงินอีกเช่นเดียวกันเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาเราโดยที่เรียกว่าไม่ขาดสายมีเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในเรื่องของการเงินการทองในช่วงของเดือนมีนานี้รับรองว่าดวงของท่านนั้นจะอยู่ในจุดยืนที่ดี ชาวราศีกรกฎนั้นก็นับว่าในเรื่องของดวงชะตาจะนำพาโชคลาภเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของ ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้พูดถึงในเรื่องของความรักความใคร่ก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกันท่านคบกันใหม่ๆหรือว่าเพิ่งไปเจออันนี้ก็จะทำให้รักของท่านนั้นอุดมสมบูรณ์จะมีความสุขกันยิ่งยิ่งขึ้นไป การพูดการจาอีกเช่นเดียวกันอันนี้ให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะมีการพูดแล้วก็อาจจะเป็นการกระทบกระทั่งกันอันนี้ท่านระวังไว้ให้ดีอีกเช่นเดียวกันสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องความเข้าใจผิดอันนี้ให้ท่านระวังไว้จะทำอะไรพูดอะไรก็ให้ท่านคิดดูให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะลงมือทำอะไรลงไปในช่วงนี้ถือว่าความรักของชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนมีนาคมก็ยังอยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องของสุขภาพ และพรานามัยให้ท่านดูก่อนว่าเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนมีนาคม ในช่วงนี้บางคนก็มีโรคประจำตัวหรือว่ามีโรคติดอยู่อันนี้ก็ถือว่าจะมีเกณฑ์ที่เรียกว่าต้องไปพบหมอบ่อยครั้งอันนี้ท่านระมัดระวังอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะกำเริบเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ในเรื่องของคนที่สูงอายุให้ท่านระวัง ในเรื่องของการเดินการเหินในช่วงนี้อาจจะมีการสะดุดหรือว่าเท้าแพลงปวดแข้งปวดขาปวดหลังตาหูฝ้าอันนี้ให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎภายในช่วงของเดือน มีนาคมที่เราเอ่ยอ้างมานี้นั้นทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะเกิดขึ้นได้และทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าเราดูโดยส่วนรวมเราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วสิ่งไหนดีเห็นงามก็ให้กดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา จงโชคดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ดังสมความปรารถนาไม่ว่าจะคิดเงินก็ให้ไหลมากองนึกถึงทองก็ให้ไหลมาเทมาก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี